สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โหทำเอากระแสโซเชียลนี่นะครับ ทัวร์ลงยับเลยนะครับนางเอกหมอลำ ที่สังคมร้องยี่ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสม หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับ โดยที่สังคมชาวเน็ตเขามองกันนะครับ ว่านางเอกหมอลำคนนี้นะครับ มีเจตนาสร้างกรรมเวรให้เกิดขึ้นกับตนเองและลูกๆนะครับ โดยล่าสุดเพจสบายดีทูเดย์นะครับ ได้โพสต์ข้อความว่า บ้ามีหรือพาลูกไปฉลองวันเกิดแม่คนอื่นได้ แต่ไม่ให้ลูกไปงานวันเกิดพ่อแท้ๆ บ้าไม่มีหรอกนะครับ นี่แหละครับ FC ทุกๆท่าน สิ่งสำคัญกับชีวิตของลูก ที่เขาจะได้มีโอกาสได้เจอกับพ่อของเขานะครับ นางเอกหมอลำท่านนี้ก็กีดกันนะครับ ไม่ให้พ่อลูกเขาได้พบกันนะครับ ซึ่งลำดับความสำคัญของลูกๆไม่ได้เลยนะครับ ว่าสิ่งไหนสำคัญ เขามองกันในความถูกต้องนะครับ มันก็ต้องมองว่าสิ่งไหนสำคัญกับลูกๆที่สุดนะครับ โดยพ่อของลูกเนี่ยมีความประสงค์ที่จะนำลูกๆมาร่วมงานวันเกิดของตนเองนะครับ ลูกทั้งสองคนในงานวันเกิดของพ่อบิ๊กนะครับ ซึ่งมันมีความสำคัญกับเด็กทั้งสองคนนะครับ มันคือความสุขของลูกๆทั้งสองคนเลยนะครับ ที่เขาจะได้เจอกับพ่อของเขาอย่างมีความสุขในวันเกิดของพ่อนะครับ แต่ว่านางเอกหมอลำคนนี้มีเจตนาที่จะกันพ่อลูกเขาได้พบกันนะครับ นั่นก็คือความสุขของลูกทั้งสองคนนะครับ แต่ว่านางเอกหมอลำอ้างว่าไม่ตรงกับวันหยุดของโรงเรียนลูกนะครับ เด็กแค่เตรียมอนุบาลนะครับ หยุดวันไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สำคัญอะไรมากมายเลยนะครับสำหรับเด็กเตรียมอนุบาลนะครับ สามารถลาได้นะครับ ไม่มีโรงเรียนไหนหรอกครับที่ไม่ให้เด็กเตรียมอนุบาลเนี่ยลาหยุดนะครับ ลาได้นะครับ มาร่วมงานวันเกิดของพ่อ ซึ่งมันเป็นวันสำคัญของพ่อและก็ลูกๆจะได้พบพ่อของเขาอย่างมีความสุขนะครับ ที่ลูกจะได้พบพ่อนะครับ นั่นมันคือความสุขของลูกนะครับ แต่ว่านางเอกหมอลำคนนี้กลับไม่สนใจในความรู้สึกของลูกๆเลยนะครับ ซึ่งนางไม่ให้ความสำคัญกับลูกทั้งสองคนเลยนะครับ ไม่ให้ลูกได้พบกับพ่อของเขานะครับ ในงานสำคัญ สังคมรุมประณามรุมสาปนางเอกหมอลำนะครับ ที่มีใจอกุศลเพียงนี้นะครับ ที่งานวันเกิดของแม่คู่จิ้นนะครับ โอ้โห กลับพาลูกๆไปอย่างน่าชื่นตาบานนะครับ แต่นี่คือวันสำคัญของพ่อของลูกๆนะครับ พ่อลูกเขาจะได้เจอกันอย่างมีความสุขนะครับ มันเป็นความสุขของลูกที่จะได้พบพ่อของเขา นะครับ FC ทุกท่าน เวรกรรมนี้นะครับ มองยังไงก็คือนางมีเจตนาก่อเวรก่อกรรมให้กับตนเองนะครับ นางลำดับความสำคัญของลูกไม่ได้ นะครับ ความผิดชอบชั่วดีไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะครับ เวรกรรมจริงๆเลย พูดได้คำเดียวว่าทำไปเถอะเวรกรรมนั่นนะ มันส่งผลถึงเมื่อไร วันนั้นเธอจะไม่เหลือใครเลยในชีวิตนะครับ แม้แต่ลูกๆทั้งสองคนของเธอนะครับ เวรกรรมนะยิ่งกีดกัน พ่อลูกได้พบกัน ยิ่งทำให้ ห่างเหินลูกกับแม่ในอนาคตนะครับ เมื่อเวรกรรมส่งผลนะครับ เมื่อเด็กๆโตขึ้น เมื่อเขารู้ความจริงทุกอย่างนะครับ กรรมเวรจากการกีดกันพ่อลูกเขาได้พบกันสะสมไว้มากๆนะครับ สะสมไว้เถอะ แล้วรอวันที่กรรมส่งผล นะครับ FC ทุกๆท่าน แล้วนางจะไม่เหลือใครในชีวิตอีกเลย แม้กระทั่งลูกทั้งสองคน นะครับ การก่อกรรมสร้างเวร ในการกีดกันไม่ให้พ่อลูกเขาได้พบกันนะครับ ในอนาคตนี่ ลูกๆเนี่ย จะต้องห่างเหินจากแม่คนนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ากรรมเวรมันส่งผล ยิ่งกีดกันก็ยิ่งเท่ากับว่าทำให้ตัวเองกีดกันห่างเหินจากลูกๆในอนาคตนะครับ ในวันที่กรรมส่งผลวันที่เด็กโตเป็นผู้ใหญ่รู้ความจริงทั้งหมดนะครับ สาเหตุที่บ้านแตกสาแหรกขาดนี่เป็นเพราะอะไรวันนั้น ไม่แน่นะครับ เด็กๆอาจจะเกลียดแม่ของเขาก็ได้นะครับ ในอนาคต อันนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เราไปอ่านคอมเมนต์ของบรรดา FC กันนะครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเหนื่อยกับอีแก่นี้จังเลย เมื่อไหร่จะแต่งงานใหม่สักที เรื่องต่างๆจะได้จบแยกย้ายทำมาหากินกัน มานั่งกัดกันได้ทุกวันนะครับ <laughs> FC ท่านนี้ ระบายความอัดอั้นตันใจนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็แม่ผัวใหม่มันเนาะคงคิดว่าเขาจะรักลูกตัวเองมากมั้งนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหลงจนบ้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไปดูคู่อื่นไปทำไมเขาเลิกกันแล้ว แต่ไม่เห็นมีปัญหาเรื่องลูก ลูกสามารถไปมาหาสู่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ จริงครับ คู่อื่นๆนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ลูกจะไปหาพ่อ พ่อจะไปหาลูกนี่ พ่อเป็นพ่อของลูกนะครับ มีสิทธิ์เต็มที่นะครับ แต่แปลกมากกับนางเอกหมอลำท่านนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาคิดกันยังไง ค้าขานจะเอาชนะอดีตให้ได้นะครับ แต่ว่านางเองอะสะสมกรรมเวรโดยที่นางไม่รู้ตัวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนดีๆที่ไหนเขาทำกัน มีแต่คนบ้าแหละที่คิดได้แค่นี้ สอนลูกให้เกลียดพ่อ กีดกันลูกกับพ่อ แต่ไปสอนลูกให้สนิทและเรียกคนอื่นปะปิ๊ ปัญญาอ่อน จะเอาชนะเขาให้ได้ สิ้นคิด ยิ่งทำแบบนี้พอเด็กโตขึ้น เด็กย้อนกลับมาดูคลิป เด็กจะยิ่งเกลียดคนที่กีดกันเขา ไม่ให้ไปหาพ่อเขามากกว่าเกลียดพ่อเขาอีกนะครับ อันนี้คอมเมนต์ของ FC นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นแก่ตัวชะมัดนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เขาต้องการเอาชนะ แต่เขาลืมเรื่องกฎหมายไปค่ะ ยังไงพ่อก็มีสิทธิ์ค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมควรที่นางโดนด่าไม่จบไม่สิ้นนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเอาละนางจะได้ปิดวงถาวรก็เร็วๆนี้ ด้วยผลแห่งการกระทำ และอยากให้บิ๊กเก็บคลิปและหลักฐานเงียบๆ ฟ้องขอเอาลูกมาดูแลเอง ถ้าเขาสืบทราบว่าพ่อมีฐานะการเงินและสภาพแวดล้อมที่สามารถเลี้ยงลูกได้ดี ยังไงก็ได้ลูกมาค่ะนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ FC ท่านนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากรรมติดจรวดพวกนี้บาปหนานะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใช่ๆ ไม่มีหรอก ไปงานวันเกิดคนอื่นไปได้ แต่ไม่ให้ไปงานวันเกิดพ่อของลูกอ่ะ ไม่มี ไม่มีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตรรกะอิจฉาริษยาคนอื่น บังคับลูกเรียกชื่อเขา พอพ่อเขา วันเกิดพ่อเขาแท้ๆ มากีดกัน เด็กเขาไม่ได้เข้มงวดเรื่องโรงเรียนมากหรอกนะแม่ เอาชนะเขาทุกอย่างเลยนะ เอาข้ออ้างอะไรมาล่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคนที่คิดถึงจิตใจลูกจริงๆ เขาต้องให้ลูกมาหาพ่อ เรานี่ต้องนัดพ่อของลูกเอง เพื่อให้ลูกได้เจอนะครับ ถูกต้องเลยนะครับ กับความเห็นนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้ามันสุดทางก็ต้องใช้กฎหมายละนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดา FC ต่างๆ ชาวเน็ตนะครับ ที่เขาแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ